บลิ๊งค์จับตาลิซ่าBLACKPINKทิ้ง YG แน่หลังเห็นสัญญาณผู้จัดการส่วนตัว แฟนๆจับตาอนาคต BLACKPINK หลังผู้จัดการของลิซ่าBLACKPINKออกจาก YG แล้ว ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาแฟนๆ ต่างก็ได้รับสัญญาณที่หลากหลายเกี่ยวกับอนาคตของสี่สาว BLACKPINK ในฐานะกลุ่ม K-ป๊อปภายใต้ YG และก็มีข่าวลือว่าสมาชิกบางคนหรือทั้งหมดกำลังจะออกจากค่ายไปเริ่มต้นอาชีพใหม่ แต่ในเวลานี้ก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่แฟนๆสังเกตเห็นเมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับผู้จัดการของลิซ่าBLACKPINKทำให้พวกเขาเชื่อมากขึ้นว่าการยุบวงของ BLACKPINK นั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อลิสคังเป็นผู้จัดการของลิซ่ามาระยะหนึ่งแล้ว ตามโปรไฟล์ของเธอทำงานที่ YG Entertainment มานานกว่า ห้า ปีในตำแหน่งผู้จัดการอาวุโส อย่างไรก็ตามโปรไฟล์ของเธอยังแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของเธอในค่ายเพลงสิ้นสุดลงในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ทำให้แฟนๆไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับแผนการในอนาคตของ BLACKPINK หรือไม่